มาวันนี้ จะมาเล่นเกม Undead Defense กัน ใน Roblox ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกม เหมือนประมาณเกม Gmod โหมด zombie แต่อยู่ใน Roblox ใช่ครับ นี่คือ Garry's Mod เวอร์ชั่นที่ งบ งบน้อยแล้วกัน มาซึ่งผมยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยมันมีหน้านี้ขึ้นมาให้ผมเลือกปืน ผมก็เลือกปืนนี้ไป มี อาร์ พี จี มี minigun มี แอล เอส มีสเปซสิบสอง มี shotgun เอ เค สี่สิบเจ็ด ซึ่ง อาร์ พี จี นี่แพงกว่าเพื่อนเลยกระสุนอะร้อยหนึ่ง <laughs> minigun กระสุนแค่ห้าเองอันนี้ร้อยหนึ่ง น่าจะโหน่าดู อาร์ พี จี ก็มี melee ด้วย มี melee มีอาวุธ มีป้อมปืน มีกระสุน มีที่ฮิว อืม ซึ่ง เกมนี้ก็ น่าจะต้องเอาตัวรอดหก wave ใช่ไหม มันมีบอกอยู่ นี่เป็นไง ซอมบี้นี่มาจาก เอมิลี่ยี่สิบ สองพันสิบสาม เฮ้ยนี่เป็นซอมบี้ player แต่งตัวสวย เฮ้ย ผมว่า ไม่เสียงเลยว่าแล้วมาแอบในที่ที่คนสร้างเอาไว้ ยิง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  โอ้ย มีค้อนนี่มี ค้อนที่มีน็อตอยู่ มาสร้างเป็นกำแพงก่อน safe zone เผื่อซอมบี้สามารถบุกเข้ามาได้ ก็จะมี โล่นี่ป้องกันไว้ โอเค โอ้ บอกเลยว่าแหลกกระจาย ยิงซอมบี้กับแมวเมา เมามันดีมันจะแมวมัน ดูรอกัน มีฟ้าซอมบี้ ฟ้าซอมบี้ นี่มีซอมบี้ ซอมบี้ลอยกลางอากาศ นี่มีซอมบี้ในนั้น มีฟ้าซอมบี้มีฟ้าซอมบี้ ฟ้าซอมบี้ ระวังระวัง นี่ อย่างเคลียร์ อีกเจ็ดเจ็ดวิมันจะเกิด สาม สองหนึ่งมา มันเกิดตรงนี้ สปอยมันอยู่ตรงนี้ ปาซอมบี้ ชิปแล้วผมไม่ ไม่มีใคร โอ้ย ชิ โดนเล่นจนตาย อืม เฮ้ย ลาดคิวลาด ลาดไม่โดนเลยแม่งเอ้ย โอเคมันเลือดคลาสได้ Respawn as player ร้อย เฮ้ยมี M เหมือน M บอทเลย โดนไหม มีคนโดน เฮ้ยบุกเราบุกเข้าไปเลย บุกเข้าไป เหลือแค่สองคนเท่านั้น บุกไป ซอมบี้โคตรเยอะบอกเลยว่า ไม่น่าจะมีใครเขา ตอนนี้มีคนมีคนเลือดน้อย ตัวสีแดงตายไปแล้วเหลือคนเดียวไม่ชม เหลือแค่คนเดียว อ้าวตายไปแล้ว คนสุดท้ายตายแล้ว เรียบร้อยซอมบี้เป็นฝ่ายชนะ เรนส์ เรนส์ได้กินสมองแล้ววันนี้ ได้ฉลาดสักที อ่าแล้วไงต่อ เราต้องรอเวฟจบ ไอตัวไหนอะที่ที่แดกผม ไม่รู้ตัวไหนอะ แต่รอบนี้ รอบนี้เราจะไม่ตาย มา มีเฮดเฮดแครบพิษด้วย คือเหมือนเอาง่ายๆคือ Garry's mod Garry's mod เลยอะ คือรอบนี้ รอบนี้ไม่ใช่ map เดิมไม่ชม แอนเบนดอมออะไรไม่รู้ น่าจะเป็นห้างไหม อันนี้น่าจะเป็นล็อบบี้ Progression no ไม่ใช่ มันคือ Pro Progeton หุ้ย โอเคมา ซื้อปืน ปืนนี้ผมไม่ซื้อดีกว่าแม่ง โคตร กระจอกเลยปืนนั้นอะ ซื้อกระสุนดีกว่า ซื้อกระสุนไม่ได้ งั้นก็เก็บ เก็บ point ไว้ เก็บ point ไว้ หุ้ย เขาจะมาอยู่กันในนี้เหรอ แต่มันเป็นห้องปิดตายนะเพื่อน คือถ้ามันเข้ามาได้เนี่ย ไม่มีทางรอด ก็ไม่รู้อะ ผมว่าผมจะแยกทางดีกว่า ไม่ไปหา หาจุดอยู่ หาผมเอาเก้าอี้นี่มา หาจุดอยู่ ตรงนี้อยู่ไกล ไกลมาก ตรงนี้มีทางเข้า ก็มีขึ้นไปด้านบน ตรง เฮ้ย ตรงนี้ใหญ่ดีนะ ผมว่าน่าเอามาเป็นฐานได้ นี่ ตู้เย็นมา ตู้เย็น สักเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งตรงนี้ โอเค แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งตรงนี้ ได้ปิด ปิดครบ อ่า ตรงนี้คือ safe zone ที่ผมสร้างไว้ คราวนี้เราไปฟาร์ม point กันก่อน คนโดน เฮดแครบพิษ ระวัง Map นี้ใหญ่นะ น่าจะมีโอกาสรอดสูง แล้วก็วิ่งหนีหนีจากมัน เฮดแครบพิษ โอ้ย เฮดแครบ เฮดแครบ เอ๊ะ มันต้อง save save ผู้คนให้ไม่ให้ตาย ยิงเฮดแครบ ไป เออฟ้าซอมบี้ฟ้าซอมบี้ อย่าตายอย่าตาย เออ ฟ้าซอมบี้ดิเล็งผม เฮ้ยเฮดแครบเฮดแครบ เชี่ย ตายจะตายมันเล็งผมเลย ไม่รู้ว่าผมเล่นเล่นเก่ง มีร้อยร้อยกว่า point เออคิวก่อนเลย ซื้อ เอ เค มา ซื้อ เอ เค มา ไม่มีฮิวอะ ต้องหา point เอ เค สี่สิบเจ็ด โอ้ปืน ปืนโคตรแรง เฮีย กัดอย่างแรง กัดอย่างแรงคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะ เชี่ยมัน มันเล่นผมไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าเข้ามาที่นี่ก่อน คิว ไม่ไหวจริง ซอมบี้มันเริ่มเล็งผมแล้ว ก็เล่นเก่ง เออต้องช่วย ต้องช่วยกันต้องช่วยกัน ห้ามตายเว้ย เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ก้างขึ้นมา อย่าตายอย่าตาย ฮิวกันฮิวกัน เชียร์ เออผมรู้สึกกระสุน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  ด่วนด่วนด่วน เพิ่มฮิว โอเค ช่วยกันช่วยกัน สวย โอเคตอนนี้ทุกคนช่วยกันซ่อมอยู่ มาซ่อมด้วย ปลอดภัยดีใช่ไหม ไม่มีอะไร โอ้ ไม่มีใครพูดเลยว่ามัน มีซอมบี้มา เกือบตาย เล่น วิ่งวิ่ง มันไปแอบเว้ย เฮ้ยเพื่อนๆระวัง มีตัวไปแอบ มีตัวไปแอบ แอบอยู่ที่ไหนไม่รู้ ระวังเพื่อนซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยตัวเมื่อกี้ไปไหน อย่าบอกว่าตาย บอกเลย จุดฟาร์มที่ดีมาก ซื้อกระสุนกัน เรือเรือ ใครมาบักตรงนี้ โอเคตายสอง ซอมบี้เยอะเกิน ซอมบี้ใหญ่ซอมบี้ใหญ่ ระวังระวัง รอบนี้มาดีคุณผู้ชม เทกระสุนเตรียมพร้อม มาเก็บซื้อมินิกันดีกว่ามา เอาทุกคนช่วยกันซ่อม แต่ปล่อยมันซ่อมช่วยกันซ่อม อุ้ยบอสมา บอสมา เชีย คุณผู้ชมไม่ไหว ไม่ไหวจริง ต้องฮิว โอ้ ฐานลับสุดโหด เออใครมา ไป เริ่มฮิวนะ โอเค อันพร้อมสำหรับมินิกันนั่นแหละ เสีย ตายไอ้เหี้ย เว้ยไม่ไหวว่ะ อืมตายหมดคุณผู้ชม ซอมบี้แม่งโหดเกิน คือเอาง่ายๆนะ วิธีชนะในเกมนี้ก็คือ โอ้โห ไอ้บอสโหดจัดอะ มันฟันไม่ใช่มันใช้เลื่อยแล้วแบบแต้มขึ้นรัวๆ Regen you should quit ใคร Regen <laughs> คือ รอบนี้ รอบนี้เอาจริง คือคนส่วนมากมัน มันตายกันหมด มันไม่มีใครโหดเลย รอบนี้นะได้ ได้ชนะ เพราะว่าแมปนี้ดี ใช่ไหม แมปนี้ดี มามา เรารีบหาของมาซ่อมเลย ไม่ใช่มาซ่อมมา ติดไว้ หากำแพงมาบัง มารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ที่เล่น ถ้าไม่ชนะก็ เรื่องของเนี่ย หวังว่ารอบนี้จะชนะ เพราะว่า ตอนนี้เวลาตอนนี้ที่ผมอัดอยู่ มัน ค่อนข้างที่จะดึกแล้ว ถ้าไม่ชนะรอบนี้ เรื่องของมึง ไม่สนนะ มา แบบนี้ ปลอดภัยแน่นอน เอาตู้มาด้วยมา เอามาติดตรงนี้ เออ ไม่ ไม่รอดแน่นอนไอ้ ซอมบี้ยักษ์นี่มาจากไหน ทีก็เกิด มันน่าจะสุ่มสุ่มคนเป็นซอมบี้แน่ ฟาสซอมบี้ฟาสซอมบี้ เฮดแครบเฮดแครบ เออ ยืนระวังกันหน่อยดิบล็อกมันไกล ตาย ไอ้พวกนี้มันโง่ มัน เล่นอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันมาให้แกร็บ โดนโดนโดนนี่ โดนฮิตเฮดแครบกัดอยู่อะ เชียร์มันเข้ามาได้เข้ามาได้ คิวคิวคิว ไอ้เชียคน เข้ามาจากไหนวะ เชียร์ระวัง มันมาจากไหนกันก็ไม่รู้คุณผู้ชม โอ้ ซอมบี้ระนาว ซื้อน็อตจากไหน เนล เออ นี่นี่มานี่มา โอเคประมาณนี้ อุ้ยแอบแอบแอบ มา ปืนกระสุนมาแล้วเออซื้อซื้อปืนก่อน ปืนนี้เลย ออกไป เชียบขึ้นไปได้ชิบหายแล้วมันขึ้นไปได้ ผมยืน ยืนยิงตรงนี้ก่อน รู้สึกไม่ปลอดภัย ทำไมยิงรัวจังวะ ยิงยิงรัวจัดอะ เดี๋ยว เป็นคนที่ยิงรัวจัง แฮกเกอร์แบบ หรือมันเป็น อ๋อ ไม่ใช่แฮกเกอร์ คือปืนพกยิงรัวได้ ชิบแล้วแม่งโดน โดนกัดไหน เฮดแครบ เฮ้ยมันยังไม่ตาย เดี๋ยวชิว ตรงนี้แม่ง จุดฟาร์ม ตังค์ดี มายืนกอกองเลยดิ โอเคคราวนี้เก็บให้ถึงสามร้อย โอเค ตรงไหนที่เป็นจุดยิงดีๆวะ ไม่ต้องนะ อุ้ยเชี่ย ตัวนี้แครบ เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเข้ามาได้ไงวะ ชิบแล้วคุณผู้ชมใครไม่รู้เอาน็อตออก ตอนนี้โคตรวุ่นวาย ชิบะ ไอ้แครบไอ้แครบไอ้ มาร์เกอร์ ชิบแล้วคุณผู้ชม รีบยิงก่อนก่อนที่มันจะพัง สวยอ่ะ ทีม ผมว่ามีคนฆ่าตัวตาย <laughs> ปิวไปเลย ยังวะ หมดสักทีเออ เอา last man standing ผมว่าไม่ได้รอด ตาย เรียบร้อย เกมกระจอก ออกเกมนี้กันเฉยหรือว่าตายวะไม่รู้ เอาง่ายๆนะ เกมนี้มัน คือมันต้องทีมเวิร์กกันดีอะ ไอ้พวกนี้มันเล่นโง่ไม่ใช่มัน ไปให้ซอมบี้กิน แล้วมาเล่นเก่งตอนเป็นซอมบี้ ไม่เก่งอะไรแต่มันเล่นซอมบี้กันเยอะ หมายถึงซอมบี้มีเยอะ นั่นแหละ คือต้องรอดได้ถึงหก wave แล้วก็ออก ตูทางออกเพื่อชนะ ในเกมนี้ วันว่า จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกัน คือถ้าใครอยากชนะก็แค่ เล่นได้ถึงหก wave แล้วก็ออก ตรงประตูทางออก เออ แค่นั้นแหละวิธี ชนะเกมนี้ เอาไว้ว่า จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย